คุณผู้ชมดูนะฮะไทม์ไลน์การถ่ายภาพนอกจากหลักฐานแชทเปิดไทม์ไลน์การถ่ายรูปขึ้นมาเขากำลังบอกว่าลักษณะการถ่ายรูปของพวกเขาในแต่ละเฟรมเนี่ยฝ้าย ก็คือไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเกิดขึ้น
คนไปท่องเที่ยวกันแล้วอยากจะได้รูปสวยๆเพราะว่านานๆจะได้ขึ้นเรือเจ้าพระยาก็เลยต้องแต่งตัวเต็มคือตั้งใจไปถ่ายรูปอะค่ะ
เวลา 18:11 น.มือถือของกระติกได้ถ่ายภาพคุณแตงโมภาพนี้ไว้ จากนั้นเวลา 8:24 น.เรือได้มาจอดเทียบท่าร้านอาหารบ้านตานิดจังหวัดปทุมธานี และทั้ง 6 คนก็เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้าน และในเวลา 19:57 น.ก็เช็คบิลค่าอาหาร จากนั้นเวลา 20:08 น.เรือก็ออกเดินทางออกจากร้านอาหาร มุ่งหน้าทางทิศใต้ เมื่อถึงเวลา 20:30 น.บริเวณนี้ก็ได้ถ่ายภาพคุณแตงโมภาพนี้ไว้
ตั้งแต่ สองทุ่มสี่สิบห้า ตัวกูก็ไม่อยู่บนเรือแล้ว
ถ่ายภาพคุณแตงโมภาพนี้ไว้
ความเก่งของกูนะกูใช้หลอดมัน
นั่นแหละครับทุกผู้ชมครับ นี่เอาไปแกะแบบใส่หูฟังมา
จากนั้นเวลา 21:33 น.เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานพระราม 5 จากนั้นเวลา 21:36 น.เรือได้ผ่านท่าเรือพิบูลสงคราม 1 จากนั้นเวลา 21:54 น.เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของท่าเรือเทเวศ 1 บริเวณนี้ ซึ่งจุดนี้ได้เกิดข้อสงสัยขึ้น โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่า ในจังหวะนี้มีลักษณะคล้ายคนกระโดดหรือถูกโยนออกจากเรือ โดยมีการนำภาพดังกล่าวไปปรับแสงและสีเพื่อวิเคราะห์เพิ่มเติม และวิเคราะห์ไปถึงว่ารูปร่างดังกล่าวมีลักษณะคล้ายคน จากนั้นเวลา 21:56 น.เรือได้เดินทางมาถึงบริเวณสะพานพระราม 8 กติกและคุณแตงโมได้ถ่ายภาพนี้ไว้บริเวณหน้าเรือ ขณะเรือกำลังขับมุ่งหน้าไปที่สะพานพระราม 8 โดยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าภาพถ่ายนี้ถูกแก้ไขเวลาการถ่ายภาพ เพราะด้วยแสงไฟสะพานที่จะถูกปิดลงในช่วงเวลานั้น ซึ่งฝ่ายสืบสวนได้ตรวจสอบตำแหน่งที่ถ่ายภาพนี้ มุมกล้องและพื้นหลังของภาพ เป็นสะพานพระราม 8 ได้มีการทดสอบด้วยโทรศัพท์ชนิดเดียวกัน บริเวณเดียวกัน และปรับความสว่างให้เทียบเท่าภาพฉบับจริง จะพบว่าแสงไฟบนสะพานจะเป็นลักษณะเดียวกัน และเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ยืนยันว่าภาพนี้ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงข้อมูลเวลา เพราะว่า GPS ของเรือในวันที่เกิดเหตุ มีการเดินทางมาบริเวณนี้เพียงครั้งเดียว ไม่มีการเดินทางมาก่อนหรือหลังอีก และจุดพิกัดกับเวลาที่ถ่ายภาพนี้ยังตรงกับจุดพิกัดและเวลาของ GPS เรือ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการแก้ไขเวลาในภาพนี้ และเมื่อภาพดังกล่าวถูกถ่ายขึ้นบริเวณนี้จริง จึงทำให้ยืนยันว่าบริเวณท่าเรือเทเวศที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีคนกระโดดหรือถูกโยนออกจากเรือในจังหวะก่อนหน้านี้ ไม่ใช่คุณแตงโมอย่างแน่นอน จากนั้นเวลา 22:01 น.เรือได้เดินทางมาถึงบริเวณนี้และได้มีการหยุดเรือและวกกลับ ในจังหวะนี้กระติกได้ถ่ายภาพโรเบิร์ตไว้ ซึ่งภาพ
แถวแถวท่าเรือเทเวศ
จะมุ่งหน้ากลับละตอนนี้ถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเส้นทางหลังจากนี้มันก็จะคือเส้นทางย้อนเมื่อสักครู่นี้ถ่ายรูปเสร็จอันนี้จะวนแล้วก็กำลังจะเข้าฝั่งท่าเรือเทเวศ
นี่ ต้องขอบคุณทางด้านของผู้ที่ให้ภาพมาด้วยนะฮะซึ่งก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าถ้าไม่ได้พวกเขาก็คงจะไม่ได้ภาพปฏิปต่อแบบนี้ทั้งหมดกับทางอมรินทร์ หลังจากนั้นเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บเขาอันนี้ไม่เร็วนะ ถ้าพูดกันตามตรง นี่คือ
แต่ไม่จอดนิ่งแล้วเพราะเมื่อกี้ถ่ายรูปเนี่ยจอดนิ่งอยู่และอันนี้ก็เริ่มตั้งใจที่จะกลับแล้วนะคะค่อยๆเคลื่อนลอดมาเรื่อยๆค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะนี่คือช่วงเวลา
4 ทุ่มนิดๆ 4 ทุ่ม
พื้นหลังสะพานจะเป็นอีกมุมหนึ่งของสะพานจากภาพเมื่อสักครู่ เกิดจากการถ่ายภาพคนละฝั่งของสะพาน จากนั้นเรือได้วกกลับมาบริเวณนี้เวลา 22:06 น.ได้ถ่ายภาพกระติกไว้ โดยมุมของสะพานจะสอดคล้องจะเป็นคนละมุมกับภาพโรเบิร์ตเมื่อสักครู่ เพราะอยู่คนละฝั่งของสะพาน โดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้นั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ จากนั้นเวลา 22:11 น.ขณะเรือกำลังมุ่งหน้ากลับอู่เรือ NBC กระติกได้เรียกใช้บริการ ยูดิ้งไอไดโดยให้มารับที่อู่เรือ NBC โดยพิกัดปลายทางคือไปส่งที่บ้านคุณแตงโม จากนั้นเวลา 22:18 น.เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานซังฮี โดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้ยังนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ
ภาพถ่ายเขากำลังสงสัยว่านี่เป็นการยืนกอดกันหรือไม่ นะฮะ เพราะจากลักษณะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเหมือนกับมีคนหันหลังคนหนึ่ง
แล้วก็หันหน้าเข้ามา
แล้วก็มีคนหันหน้าเข้ามาอีกคนหนึ่งเหมือนแขนกำลังเกี่ยวคอกัน ซึ่งเราไม่ฟันธงว่ากอดจริงหรือไม่แต่ประเด็นคือผู้ที่เขาวิเคราะห์ภาพและให้หลักฐานมาเขาบอกว่าเหมือนสังเกตดีๆเหมือนคนบนเรือแตงโมมีคนยืนกอดกันใช่ไหมบนเรือ
ใครฮะกติกฮะ
นี่วงกลมสีแดงใครอ่ะ
มุมนั้นเป็นปอแล้วโมยืนเท้าไหล่อยู่ เพราะช่วงเวลานั้นยืนเท้าไหล่เขาก็ด่ากันอีกพูดออกอากาศได้ไหม
ได้
แต่จะพูดหยาบนะ
พูดออกใช้คำหยาบเลยมันพูดหยาบไอ้มึงไอ้มึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไอเฮียบอกไอเฮีย
จำช็อตนั้นได้
ไอเฮียปออะไรเงี้ยเหรอ
อะไรที่ปล่อยแต่ มันเป็นอะไร มันก็ตะโกนไงตะโกนแหกปากใส่กันอะเนี่ยช็อตเนี้ยหนูจำได้แค่นี้แหละช็อตเนี้ย
ลองเป็น
อันนี้มันตอนประมาณกี่โมงนะ สี่ทุ่มเจ็ดนาทีใช่ไหม
หนูนั่งอยู่ฝั่งนู้นนั่นน่ะหนูนั่งอยู่ฝั่งนู้นฝั่ง
อันนี้ สี่ทุ่มเจ็ดนาทีนะ
ปอ
แล้ว
ฝั่งปอแล้วโมมันยืนเท้าไหล่ยืนเท้าไหล่ปออยู่
ได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานซังฮี
อันนี้สี่ทุ่มเจ็ดนาทีนะ
ฝั่งปอ
โดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้ยังนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ
ฝั่งปอแล้วโมมันยืนเท้าไหล่ ยืนเท้าไหล่ปออยู่
แล้ว
จะได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานซังฮีโดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้ยังนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ
มี หลายคนดันข้อความอะไรหรือเปล่าครับ ถูกต้อง